เบิ่งก็เถอะพามานั่งตากแดด <laughs> พามานั่งตากแดดเด้อเพื่อนๆเด้อทางบ้านเฮาก็จักทุ่มแล้วค่ะอันนี้ เบิ่งห่างกันห้าชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันสี่โมงแลงสี่โมงนะครึ่งแล้วค่ะสี่โมง ยี่สิบนาที สี่โมงยี่สิบห้าโมงยี่สิบหกโมงยี่สิบเจ็ดโมงยี่สิบแปดโมงยี่สิบเก้าโมงยี่สิบ สามทุ่มนะครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาก็ลางคนมันก็นอนแล้วเด้อค่ะลางคนก็ได้ ก็คำพูดเลยนะบ่นอนก็ เอ็นหันเอ็นนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ อากาศดีหลายเอ้ยก็เลยพามานั่งตากแดดอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ มีแขกรับเชิญด้วยค่ะลูกสาวกับหลานสาว <laughs> สวัสดีค่ะไหมคะ ดังๆหน่อยสวัสดีเอ้ามาสวัสดีพี่เขาหน่อยสิ
เขากำลังกินข้าว
เหรอออกกำลังกินข้าวเหนียวค่ะ ฝรั่งน้อยกินข้าวเหนียวกินแล้วติดลมกินข้าวกับอะไรคะ
หมูทอด หมูสามชั้นค่ะ
หมูสามชั้นทอดค่ะกับข้าวเหนียว แล้วก็มีอะไรตำถั่วใช่ไหมคะโอ้ยสุดยอดค่ะ ตำถั่วกับข้าวเหนียวอีกแซ่บ เอาไปไหนอ่ะ
เอาน้ำโค้ก
โอ้โอเคโอเค อืมฮ้อนก็ คำนั่งสินี่มันสิฮ้อนเนี่ยเนาะค่ะเนาะมันก็มันมันก็บ่มันเป็นอากาศอันดีค่ะอุ่นแต่ว่าสำหรับคนแพ้ เกสรดอกไม้นี่ก็ยากยากอยู่เด้อค่ะ ปลิวว่อนเลยเลยค่ะสีขาวนี่ อันดอกไม้หลายเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน นางก็เฮ็ดไหวอยู่เด้อหันทอดหมูสามชั้นน่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ โอ้ยอันเพิ่มมาเข้าทักก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเฮามีแต่ความสุข ทุกคนเลยจ้ะ อ่ะ เข้ามาแวะกันนิดนึงเนาะค่ะเนาะก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันคือบ่โชว์นำอัน ของแชทเอยนี่ค่ะเมื่อวานนี้คือโชว์มื้อนี้คือบ่โชว์ เอยก็เอ็ดคืออันเมื่อวานนี้นะคืออันตุ๊กตาก็ก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ อันลงจักหน่อยค่ะลงจักหน่อยอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นจักหน่อยขึ้นไลฟ์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มันอากาศดีเด้อค่ะคนก็ออกข้างนอกกันเยอะพู้นเลยก็ได้ มื้อนี้มันเป็นวันอีสเตอร์เนาะค่ะเนาะวันกินไข่ วันกินไข่ของทางยุโรปค่ะ แถวยุโรปนี่ก็ทุกประเทศล่ะค่ะมันสิจัด แต่เอยตุ๊กตาก็บ่รู้ว่ามันน่ะเป็นตรงกันอยู่บ่ค่ะเนาะบางทีเห็นไปเข้าไปทักเพื่อน YouTube เพิ่นก็ว่ามื้อนี้เป็นวันกินไข่แต่เพิ่นก็จัดไปก่อนแล้วสินะคะแต่ว่าทางเมืองเอยอยู่อันประเทศเนเธอร์แลนด์มื้อนี้ค่ะเป็นมื้อที่ว่า วันอีสเตอร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กินไข่แล้วเพิ่นก็มาเยี่ยมกันเด้อค่ะ มีการไปเยี่ยมครอบครัวผู้เหลือบ่ได้อัน ไปหาอันญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็พากัน ไปค่ะบ่มื้อบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มันเป็นวันแรกมันมีสองมื้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันแรก มื้ออื่นก็มื้อที่สองก็ไปเยี่ยมไปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะไปกินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะโอ้ขึ้นมาแล้วค่ะผู้หนึ่งอันเพิ่นอันเอามือโบกคือแบบนี้ บัก เป็นภาษาเวียดนามค่ะอันนี้อ่า Dankjewel อ่าอ่า thank you เอ้ยก็อ่านบ่ออกเด้อค่ะเด้ออันนี้เด้อ บากาอาค่ะบากาบากาบากาเอเนาะค่ะเนาะสองสองอันสองคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างอื่นเอ้ยก็อ่านบ่ออกหรอกค่ะ เขียนว่าวันที่หก April เอามื้อนี้วันวันที่เท่าไหร่นางมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบหรือว่าคนสวยเออยี่สิบมื้อนี้วันที่ยี่สิบเลยค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นหมายความว่าสิเหรอก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาทักทายกัน นั่งตากแดดไปนำค่ะเอ้ยก็ได้ เมื่อวานนี้ก็เข้านำเมืองนะคะเด้อเอ้ยก็ได้ไปสามสาว อันนี้เล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาแด่ลูกสาวแด่หลานสาวแด่ค่ะมื้อนี้ก็ไปอีกค่ะมื้อนี้ไปแบบไม่ได้ตั้งใจพากันหัวเราะลูกสาว อันเพิ่นซื้อของมาแล้วเพิ่นแล้วมันชิ้นส่วนข้างในมันบ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยไปเปลี่ยนค่ะ ก็เอาเบอร์อันนั้นแล้วก็ไปเปลี่ยน แต่ว่าร้านที่เอ้ยไปนี่เพิ่นปิดมื้อนี้ปิดหมดมื้อทั้งเซ็นทรัลหมดเลยค่ะ ก็เลยเข้าไปนำตัวเมืองอีกค่ะ เข้าไปโดยบ่ได้ตั้งใจ เข้าไปแล้วเป็นเตอค่ะบัดนี้ ไปกิน noodle ของอันคน คนคนเกาหลีค่ะแซ่บแซ่บเมื่อวานนี้หั้นไปหั้นต่อแถวสองต่อเอ้ยก็เล่าไปให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะต่อแถวยาวๆมันน่ะสองแถวค่ะมื้อนี้ไปแล้วบ่มีแถวเลยหลานน้อยเพิ่นก็เลยเข้าไปว่า เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงเพิ่นบอกค่ะ เพิ่นก็เลยอันไปสั่งก็เลยพากันไปกินค่ะแซ่บแซ่บค่ะ เทคนิคการทำเพิ่นก็น่าสนใจขนาดค่ะ เอาใจใส่ลูกค้าดีดีเอ้ยก็เอ้ยก็เอ้ยนึกว่าหั้นอ้าว just kidding ดีครับ เจอกันอีกแล้วครับอาขอบใจหลาย ๆ จ้า ขอบคุณนะคะ ยังมาทักคุณยายอยู่เนาะ ยังมาทักยายตุ๊กตาอยู่ เมื่อวานยายก็นึกว่าหนูสิบสองขวบ กลัวจะมีปัญหา ยายถึงได้บอกว่าถามคุณแม่คุณพ่อหรือยังมันบอกค่ะ เพราะว่าคลิปของยายยายกดว่าไม่ใช่ของเด็ก แต่หนูก็มาทักยายยายขอบคุณเยอะๆค่ะ ขอบคุณเยอะๆเลย ยังไม่นอนอยู่เหรอคะ บ้านเรามันเท่าไหร่แล้วสามสามทุ่มกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะสามทุ่มกว่าแล้ว อืมอ่าคุณวีระเดชสามสิบสามสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อามานั่งตากแดดนำกันเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะน้องกิดดิ้งก็ถ้าไม่นอนก็มานั่งตากแดดกับยายตุ๊กตา แต่อย่านอนดึกนะคะ เพราะเรายังเด็กอยู่ เรายังเด็กอยู่เรา อันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะวันวันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันอาทิตย์เออ อ๋อครับขอบคุณครับ เรายังเด็กอยู่ก็ต้องไอ้นั่นค่ะ มันยังไม่ถึงไอ้นั่นเวลาเรา อ้าว พี่ยูเขามีการเตือนด้วยนะนี่น้องกิดดิ้งไปนอนแล้วครับ ขอบคุณครับ ดีแล้ว นี่พี่ยูบอกว่าเขาจะเขาจะตรวจยายนะเนี่ย เออ น้องกิดดิ้งไปนอนซะเด้อ ขอบใจหลาย ๆ จ้า คนคนเอ่อหนุ่มหล่อน้องคนสวย โอ้ยเดี๋ยวนี้พี่ยูเขาตรวจเด้อันคนงามเห็นไหม Dit bericht is เขาจะตรวจได้นี่ เขาเจ้าเข้มขึ้นขนาดเลย พูดผิดก็ไม่ได้นะคะ ใครใครไลฟ์อยู่ก็ระวังเด้อค่ะเด้อนี่เจอแล้วนี่ค่ะพี่ตุ๊กตาเนี่ย อ่า น้องคิดดิ้งบอกไปนอนแล้วครับ ขอบคุณครับ ไปนอนครับ ขอบคุณค่ะ เอ้าบัดนี้เอ้ยตุ๊กตาอัน เพิ่นบอกว่าสิเหลอค่ะ เพิ่นสิมีการตรวจเด้อค่ะ นั่นมันเป็นซะอย่างนั้นเด้อค่ะ จักเอ้ยไปเอ็ดเตอเด้อค่ะเด้อก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะอะมันก็ต้องมีอันทุกอย่างมันก็ต้องมีการเรียนรู้เนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เปิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะบ่ได้ไปเอ็ดอะไรเยอะ แต่ว่าถ้าผู้เหลือขึ้นไลฟ์ก็เดี๋ยวนี้เอ้ยว่าเพิ่นเพิ่นก็เช็กเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีหน่วยที่อันทดสอบเยอะ การจับคำเว้าสิเนี่ยค่ะ การจับคำเว้าของเราแล้วการตอบอันแชตนี่ก็สงสัยจับคำเว้า หรือว่าอันอายุบ่ฮอดเนาะค่ะเนาะอย่างน้องเพิ่นมาทักก็เพิ่นไปนอนแล้วล่ะค่ะก็น่ารักเพิ่นก็น่ารักเมื่อวานมันก็ทัก เอยก็ว่าเอยกดว่าไม่ใช่ของเด็กเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด็กมันบ่แม่นของเด็กมันก็ต้องอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปแม่นบ่คะแต่เอยบ่ได้บอกว่ากดว่าจำกัดจำกัดอายุเนาะค่ะบ่ได้กด เพราะว่าเอยตุ๊กตานึกว่าคลิป การเว้าพูดจามันธรรมดามันบ่ได้มีตือสินะคะเอยบ่ได้ไปอัน เอยก็บ่ได้เว้าคำใดแต่ว่ามีพี่อยู่เตือนมาแล้วเด้อค่ะนี่สองสองอันเลยเป็นคำถามมาเลย เพิ่นบอกว่าไอ้ ที่เอยเบออันที่ต่อไปนี้เพิ่นต้องไปตรวจสอบก่อนค่ะ มีการตรวจสอบอีกสองสงสัยเอยไปเว้าแต่เหลือผิด ก็คือว่าเว้าแต่บ่ผิดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ทำไปแบบนี้ฮอดเวลาลงแล้วเอยก็สวัสดีทุกคนเนาะค่ะเนาะอยากคือมันได้จักเกินสิบไปจักหน่อยเนี่ยค่ะถ้าเนาะมันสั้นโพดว่างั้นเถอะปะเว้าแล้วเว้าอีกนะคะเนาะบ่ได้ทำอันลงไลฟ์มานี่สามปีกว่าแล้วค่ะบ่ได้ลงมานี่สามปีกว่าแล้วเพิ่งมาหัดมื้อนี้เป็นที่มื้อที่สามเอามาลงนี่ค่ะ แต่ก่อนเอื้อยสิเข้าทางอันบ่แม่นทางไลฟ์สดของอันนี้โดยตรง เป็นอีกของอันอันหนึ่งเสียค่ะบัดนี้เอื้อยเลยบ่ได้ไปใช้บริการนะเอื้อยเลยมาเข้านี้เลยเพราะมันไลฟ์ได้เนาะค่ะเนาะไลฟ์สดได้แต่ก็เอื้อยก็มีมีปัญหาด้วยค่ะนี่เพราะว่าถ้าว่าอันนี้ก็แสดงว่าเพิ่นมีการตรวจสอบก็เพื่อนๆก็ระวังนะคะเด้อถ้าว่าเอ็ดก็ขึ้นไลฟ์ก็เฮาพันฟังฟังบ่ได้เนาะค่ะเนาะเอื้อยก็บ่ได้เว้าผิดเด้อค่ะเมื่อกี้นี้ก็เออตุ๊กตาก็เว้าธรรมดาก็แปลกอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันกฎเกณฑ์มันเยอะขึ้นกฎเกณฑ์มันเยอะขึ้นก็ก็ต้องทำกฎตามกฎพันเนาะค่ะเนาะอะสิบนาทีกว่าแล้วค่ะก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆที่ว่าเข้ามาทักเพื่อนๆทุกคนก็มีแต่คำว่าขอบคุณแล้วก็คือมีแต่ความสุขนอนหลับฝันดีกันทุกบ้านเลยนะคะเด้อพ้อกันอันไลฟ์หน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ